ดาวพฤหัสบดีย้าย สิบสี่ พฤศจิกา ชาวลัคนามีนจะเป็นเช่นไร ฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับสวัสดีครับ มาพบกับอาจารย์เกรทเทวานะครับ สำหรับ อี พี นี้บอกเลยนะครับว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะเป็นการย้ายครั้งใหญ่นะครับของดาวพฤหัสบดี ในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วจะเป็นเช่นไรเนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าใครนะครับที่มาฟังเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ เพราะเราจะส่งคำทำนายดวงชะตาล่วงหน้าถึงบ้าน ถึงมือถือของท่านแบบฟรีๆเลยนะครับ ไปฟังกันก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาแก้ได้ก่อนเลยนะครับ ติดตามได้เลย ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า อี พี นี้นะครับสำหรับคนที่ผูกดวงตามเวลาเกิด แล้วตกลัคนามีนมารับชมได้ หรือคนที่จำเวลาเกิดไม่ได้นะครับ แต่เกิดในช่วงราศีมีนพอดีก็ฟังได้เช่นเดียวกันครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวพฤหัสจะย้ายแล้วนะครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ แล้วจะอยู่ไปถึง ยี่สิบแปด มีนาปีหน้าเลยนะครับ โอ้เรียกว่าประมาณ ห้า เดือนนะครับก็ว่าได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรับชมกันเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันครับว่าสัญลักษณ์ก็คือเทวดาพระฤหัสบดีครับ ก็คือพระฤาษีทรงกวางนะครับ ตรงนี้แสดง ถึงการเป็นผู้มีความรู้นะครับ รอบรู้ฉลาด มีปัญญา ปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวไว้แล้วครับว่าปัญญาบริสุทธิ์ไทยพระฤหัสบดี มีคุณธรรม ถือศีล บำเพ็ญเพียร ใจดี ชอบช่วยเหลือ เห็นไหมครับ ไปเป็นเขาเรียกว่าความหมายในทางที่ดี เพราะเป็นดาวแห่งความสุขความสำเร็จ เป็นประธานดาว ดาวสุภเคราะห์ครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นถ้าผูกดวงมานะ ดาวพฤหัส ในพื้นดวงใครโดดเด่นนะ โอ้โห ชีวิตนี่เรียกว่าดีเป็นต่อเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าดาวพฤหัสบดีคืออะไรบ้างครับ ของชาวลัคนาราศีมีน ตนุคือตัวเราครับ แล้วก็กรรมะก็คืองานของเราครับ จะโคจรไปสถิตในภพลาภะในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้ว โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าได้เวลารวยครับ เพราะลาภผลก็คือเงินตรา หรือลาภผลคือความสำเร็จชื่อเสียง สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เคยได้ยินไหมครับ แบบไปที่ไหนก็ไม่อดตาย เพราะเรามีโชคมีลาภ อ่า อย่างพระศิวลีเห็นไหมครับ ยกตัวอย่าง เป็นเลิศในทางด้านมีลาภเห็นไหมครับ ไปที่ไหนสถานที่นั้นจะกันดารเพียงใด อย่างน้อยก็ได้ได้ฉันได้บิณฑบาตได้แน่นอนเห็นไหม นี่แหละพระดาวประจำตัวไปตกในภพลาภะ ก็อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ ผมถึงได้บอกว่าได้เวลารวยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ รวยต้องรู้ด้วยนะครับว่ารวยจากอะไรไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วจะรวยเองนะครับ ดาวพฤหัสบดีมาอย่างไรปัญญาครับ ปัญญาพารวยก็ผมบอกไปแล้วครับว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพระฤหัสบดีครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวบอกว่าจงใช้ความรู้สติปัญญาความสามารถที่มีอยู่ที่เราเก็บสะสมมาเป็นสิบสิบปีอะไรก็ว่าได้นะเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในบ้านดาวพระเสาร์ พระเสาร์คือประสบการณ์ พระเสาร์คือวิทยาศาสตร์ผ่านการลองผิดลองถูกตกผลึกพฤหัสในบ้านดาวเสาร์คืออะไรครับมีการ adapt มีการเขาเรียกว่าประยุกต์พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง change renovate evolution อะไรต่างๆเนี่ยพยายามทำแบบนี้ให้หมดนะแล้วจะรวยขึ้น สำเร็จมากขึ้นนี่ต้องพูดให้เห็นในภาพอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะรวยนะครับต้องทำด้วยนะครับตรงนี้ แล้วใครทำตัวเราเองนั่นแหละครับที่เป็นคนทำเพราะว่าตัวเราคือตนุไปอยู่ลาภะตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเราลงมือทำนะยังไงก็ได้ครับถึงแม้จะเป็นนิดในทางโหราศาสตร์ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนิดคืออะไรครับอาจจะไม่คุ้นเคยหรืออาจจะเคยทำแล้วลืมโอ้ต้องนึกอยู่นานเลยว่าทำอย่างนี้อย่างนี้หรืออาจจะมีการลองผิดลองถูกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมครับหรือมีรูปแบบแนวทางใหม่ที่มันไม่ได้เป็นแนวทางเดิมๆเหมือนที่คนอื่นเขาทำและสำเร็จเช่น คนที่เขาทำและสำเร็จเขาไปทาง A แล้วเขาสำเร็จแต่เราอ่ะไม่ใช่แน่นอนเราต้องจะมีทางเป็นของเราเองครับทาง B ทาง C ทาง D ทาง E อะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับอันนี้คือยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นต้องหาแนวทางที่มันเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตตะของตัวเราเองแล้วลงมือทำจะเกิดความสำเร็จเกิดโชคลาภครับเนี่ยดาวพฤหัสเป็นนิดทายอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ แน่นอนครับดาวการงานอยู่ในภพลาภะมันมาดีอยู่แล้วนะครับสามารถลงทุนขยับขยาย เพิ่มเติมกิจการที่มีอยู่ได้เลยมีมุมจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นเจ้าของธุรกิจถูกไหมเฮ้ยจะลงทุนดีไหมปีหน้านี้ มาแล้วครับเป็นปีทองทองอำไพลงทุนแล้วจะได้โชคได้ลาภมีมุมที่จะสำเร็จนะแต่ก็ต้องศึกษาโดยใช้ปัญญาด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็บอกได้เช่นเดียวกันนะ การงานบางคนทำงานหรือร่วมงานร่วมธุรกิจก็ได้ อันเนี้ยที่ผมเห็นนะคือดาวพฤหัสเนี่ย ก็มีอายุอยู่แล้วเป็นนักปราชญ์อยู่แล้วแต่พอไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวดาวเสาร์ก็จะขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะถ้าทำงานกับคนมีอายุได้แล้วจะดี เรียกว่าปังปุริเย่ มีอายุก็มีอายุได้สองแบบก็คือมีอายุจริงๆเช่นแก่กว่าเรา นะครับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเกิดก่อนเราพูดง่ายๆหรือสองประสบการณ์ในเรื่องของกิจการนั้นเขาเยอะกว่าเราอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเขาอาจจะอายุยี่สิบ สามสิบต้นๆแต่ประสบการณ์โอ้โหเขาทำมาแต่สิบกว่าเป็นไงครับของเราอาจจะเพิ่งเริ่มทำได้ห้าปีของเขาทำมาสิบปีแล้วเห็นไหมอันนี้ก็ได้ได้มีอายุด้านประสบการณ์เก๋ากว่า ไปทำได้เลยนะครับตรงนี้ยิ่งดีนะครับเพราะอะไรที่บอกว่าได้ทำเพราะเดี๋ยวดาวเสาร์ยกขึ้นมาอยู่ร่วมกันอ่ะมันจะทำคนเดียวได้ไงในเมื่อดาวต้องสองดวงเห็นไหมครับอันนี้แบบเจาะลึกกันไปเลยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นทำได้เลยนะครับจะปังปุริเย่มากๆเลยนะครับ อ่ ความรักเป็นไงบ้างอ่าทีนี้ไม่พูดไม่ได้จริงๆดาวไม่ค่อยได้เกี่ยวกับเรื่องความรู้ความรักอะไรเลยนะครับของชาวลัคนามีนว่าเป็นดาวที่ตัวเราเองอ่ะจะสำเร็จจะทำเองได้ก่อนนะแต่แน่นอนครับเมื่อเราทาย บางคนบอกอ้าวไม่มีมันเหมือนไม่ครบองค์ประกอบไม่ครบองค์ประชุมอ่าได้ ความรักก็ต้องบอกสดใสขึ้นสิครับเพราะอะไรเพราะเมื่อเราตัวเราเองทำอะไรก็ได้ลาภทำอะไรก็สำเร็จเหมือนบางทีคนโสดไปจีบใครก็มีมุมที่จะจีบติดอีกได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้หรือถ้ามีคู่อยู่แล้วอ่าก็อาจจะพากันทำงานมากขึ้นหรือพอเรามีงานมีเงินมากขึ้นมันก็ดูดีขึ้นอ่ะปัญหาอะไรก็ลดลงเขาเรียกความรักก็เลยสดใสนะครับตรงนี้ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยอ่าบางคนนี่เรียกว่าได้ทั้งแฟนได้ทั้งคนอุปถัมภ์เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้แต่ทั้งนี้นั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับอันนี้ถ่ายเป็นแมสนะต้องบอกไว้ก่อน แต่โดยรวมเนี่ยความรักดีขึ้นแน่นอนนะครับตรงนี้บอกได้เลยนะ ดีไม่ดีก็ได้คนมีอายุอีกอะไรแบบนี้อีกนะครับอืม และเรื่องครอบครัวครับแน่นอนครับ เมื่อดาวราหูย้ายออกดาวพฤหัสย้ายเข้าไปในเรือนภพที่ดีเห็นไหมครับครอบครัวก็จะสงบร่มเย็นโอ้บอกในปีที่ผ่านมานี่ หรือก่อนที่ดาวราหูจะย้ายเนาะก็จะวุ่นวายมากในเรื่องครอบครัวแต่พอดาวพฤหัสย้ายราหูย้ายดีขึ้นครับปีหน้านี้ยังไงเรื่องครอบครัวนี่สบายใจได้บางคนที่ผมเห็นนะได้บ้านได้รถใหม่นะครับช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะนะครับเพราะนั้นทำเป็นเล่นไปนะนอกจากครอบครัวจะดีขึ้นแล้วความเป็นอยู่ อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ และแน่นอนตนุลาภะเราจะไม่พูดเรื่องโชคลาภก็กระไรอยู่นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า โชคลาภมีได้แน่นอนนะครับแต่จะมีมากมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับว่าดาวโชคลาภอยู่ไหนดาวพฤหัสเราอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ถ้าจะเล่นนะให้แนวทาง guideline ไว้เลยเลขตัวเราเองอ่ะตัวเราเองมีเลขอะไรบ้างครับอายุเราถูกไหมครับวันเกิดเราเลขบัตรประชาชนเราเนี่ยคือเลขตัวเองนะครับตรงนี้หรือเลขที่เราชอบเราก็เล่นแล้วก็ตามบ่อยๆอะไรแบบนี้ก็จะออกก็จะเสี่ยงโชคก็จะได้ลาภได้รางวัลได้เงินได้ทอง นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นให้คิดเลยนะครับว่าเลข ตัวเราเองแล้วเวลาไปซื้อเนี่ยอยู่ในบ้านดาวเสาร์ถูกไหมไปซื้อกับคนมีอายุอ่ะได้อีกซื้อคนแก่ๆสถานที่ที่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนานรู้แล้วตรงนี้โอ้โหมีความเป็นมามี history เป็นสิบปีเป็นร้อยปีไปซื้อแถวนั้นเนี่ยหรือวัดก็ได้นะพระก็หมายถึงวัดวัดที่โบราณโบราณน่ะวัดเก่าๆนะโอ้โหได้หมดหรือไม่ก็เกี่ยวกับ พระเสาพระปางนาคปกอะไรพญานาคอีกไปไหว้คำชะโนดไหว้ พญานาคอะไรอย่างนี้นะครับปู่ศรีสุโธอธิบดีนาคราชอนันตนาคราชได้หมดเลยนะครับแล้วได้ถ้าได้ตัวเลขนำมาเสี่ยงโชคก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ หรือบางคนได้เลขจากพ่อแก่อ่าได้เลขจากพระฤาษีที่เรานับถือโอ้ฤาษีมีเยอะเลยถูกไหมครับฤาษีนาเล่าฤาษีตาไฟฤาษีอะไรโอ้โหร้อยแปดก็ลองดูได้นะครับยิ่งถ้าฝันมีเซนส์มาบอกอีกทีนี้ยิ่งถูกมากยิ่งขึ้นเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ดีใจด้วยนะจะมีทั้งโชคลาภมีทั้งความสำเร็จความร่ำรวยมีทั้งสติปัญญานะครับตรงนี้ เห็นไหมบางคนก็กรรมลาภะเนี่ยโอ้โหส่วนใหญ่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็น ราชการอะไรต่างๆเนี่ยหรือเอกชนเนี่ย การงานคุณจะดีขึ้นนะครับ แต่ต้องลงมือทำต้องแสดงความรู้ความสามารถให้เห็นด้วยนะครับไม่ใช่พอบอกว่าได้ก็ นอนรอก็ไม่ใช่นะครับตรงนี้แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนงานดีไหมเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนแล้วจะดีครับบุญกุศลหนุนนำทำให้รวยเนี่ยอันนี้ผมบอกไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าที่ผ่านมาเราได้ทำบุญทำกุศลไว้เยอะแยะมากมายเนี่ย นี่แหละครับจังหวะเนี้ยดาวประธานฝ่ายสุภาพดาวพฤหัสเนี่ย จะสนองเราให้เราเนี่ยขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดหรือประสบความสำเร็จได้มากขึ้น นะครับแต่ถ้าท่านใดไม่ได้ทำบุญเลยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้ก็อย่าตกใจนะครับเพราะเราไม่มีบุญมาหนุนนำพระฤหัสบดีหมายถึงบุญบุญเก่าบุญใหม่ทำเข้าไปนะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารทำทานอะไรต่างที่เป็นบุญเนี่ย ทำได้เลยนะครับแล้ว เนี่ยบางคนฟังแล้วเฮ้ยยังไม่ได้เริ่มทำเลยยังทำได้น้อยอยู่ก่อนสิบสี่พฤศจิกายนรีบทำเลยนะครับหรือหลังแล้วก็ทำได้อีกนะทำได้เลยพอทำแล้วเนี่ยยิ่งจะมีมุมประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะเพราะอยู่ถึงปีหน้าเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมถ้าได้ตามนี้นะก็เรียกว่ารวยสุดยอดแน่นอนนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นจังหวะเป็น timing ที่ดีของตัวเรามากนะก็ดีใจด้วยนะผมถือว่าผมมองว่าเป็น ดี หนึ่ง ประเภทหนึ่งเลยก็ได้นะแบบอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ของสิบสองราศีนะครับเพราะนั้นมันรู้ขนาดนี้แล้วก็อย่าช้านะครับลุยเลยครับได้ฟังอะไรดีๆแล้วไปประยุกต์ใช้ด้วยนะครับจะดีมากเลยนะครับตรงนี้แต่ท่านใดที่ฟังแล้วเอ๊ะอยากรู้โชคลาภมีจริงไหม อ่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมพื้นดวงฉันเป็นยังไงนี่เลยครับ การเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีที่ปรึกษาให้ครับจะบอกช่วงเวลาดีๆหาทางออกให้ครับเอาความทุกข์ที่มีเอาความสุขสบายใจกลับไปครับแอดไลน์เลยครับเกรดหกห้านะครับยินดีเป็นที่ปรึกษาดวงชะตาให้ครับ แต่ท่านใดนะครับที่ฟังแล้วยังไม่รู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานี่แม่นมากนะฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และวันเวลาตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะใครไม่ตรงนี่อาจจะไม่ได้ผูกดวงให้แต่ใครตรงผูกดวงให้แน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วก่อนจากกันไปฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างมีอะไรอยากให้แนะนำเพิ่มตัวคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ แล้วฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะอะไรมันดีต่อตัวคุณทั้งนั้นแหละฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาแก้ได้ก่อนแถมฟรีด้วยอาจารย์เกตเทวาครับ